ธุรกิจสะเดาะเคราะห์ธุรกิจขายความหวังที่ไม่มีวันเจ๊ง ยิ่งเศรษฐกิจพัง คนยิ่งยอมเปย์เพื่อซื้อความสบายใจ สรุปนี่คือการทำบุญหวังผลหรือแผนการตลาดลวงคนกันแน่ เดี๋ยววันนี้นั่งสรุปให้ฟัง เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมร้านอาหารเจ๊งห้างเงียบ แต่ทำไมสำนักเจ้าพ่อเจ้าแม่แถวบ้านคนกลับแน่นเอียด ก็เพราะในมุมนักธุรกิจความกลัว คือสินค้าที่ขายดีที่สุดในโลกยังไงล่ะ เมื่อไหร่ที่เราหมดที่พึ่งตรรกะจะปลิวหายไปทันที และความงมงายจะเข้ามาทำหน้าที่แทน ธุรกิจนี้มันฉลาดตรงที่แทบไม่มีต้นทุนเลย ไม่ต้องมีสต็อกสินค้า ไม่ต้องเสียค่าเช่าโกดังเพราะสิ่งที่เขาขายคืออากาศที่ห่อหุ้มด้วยความสบายใจ คุณจ่ายเงินหลักพันเพื่อแลกกับความรู้สึกที่ว่า หลังจากนี้ฉันจะรวย ซึ่งมันวัดผลยากกว่าน้ำหนักส้มในตลาดซะอีกแถมเดี๋ยวนี้พัฒนาไปไกล มีโมเดลธุรกิจแบบดิจิทัลด้วยนะ ไม่ต้องเดินทางให้ร้อน แค่โอนเงินส่งชื่อทางไลน์เดี๋ยวมีคนสวดแทน จุดเทียนแทนให้เสร็จสรรพที่แสบกว่านั้นคือกลยุทธ์การขายที่ไม่มีวันผิดพลาด ถ้าคุณทำแล้วรวย เขาก็จะรีวิวว่าแม่น แต่ถ้าทำแล้วยังซวยเหมือนเดิม เขาก็จะบอกว่าบุญเก่ายังไม่พอ กลายเป็นความผิดของลูกค้าซะงั้น ไม่มีการคืนเงิน ไม่มีการประกันความพึงพอใจเพราะนี่คือการขายความหวัง ไม่ได้ซื้อขายผลลัพธ์แต่จะว่าเขาก็ไม่ได้เต็มปากนะ เพราะในโลกที่ความจริงมันโหดร้าย บางทีเงินไม่กี่ร้อยที่เสียไปเพื่อซื้อความมั่นใจให้เดินหน้าต่อได้ มันอาจจะถูกกว่าค่าหมอจิตเวชก็ได้ ไหนใครเคยมูหนักๆแล้วชีวิตเปลี่ยนจริงหรือแค่เปลี่ยนเจ้าของเงิน คอมเมนต์บอกนาดหน่อย